สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาทุกคนมาดูกิจกรรมใน หนึ่ง วันช่วงกลางวันของอีแม่นะคะอีแม่ค่ะนี่แหละค่ะ คือนอกจากตื่นมาเนี่ยแพ็คออเดอร์รับออเดอร์หรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับที่ร้านแล้วนะคะเราก็จะมีภารกิจในการสอนการบ้านลูกระหว่างสอนการบ้านลูกไปด้วยเนี่ยเราก็ต้องทำงานของตัวเองไปด้วยนะคะ
ลูก
มีการแพ็คคงแพ็คของเมื่อวานออเดอร์เยอะมาก อันนี้คือคลิปของเมื่อวานนะคะออเดอร์เยอะมากเพราะว่ามีของเข้าทั้งหมดสองกล่องนะคะออเดอร์ที่มันเข้ามามี
คือ
pre-order อะไรเงี้ยเราก็รีบทยอยแบบว่าแพ็คให้ลูกค้าให้เร็วที่สุดอย่าเรียกว่าทยอยเลยเรียกว่า speed up เลยดีกว่าทุกคนเมื่อวานเนี่ยคือไปส่งเนี่ยสองถุงใหญ่นะคะ ใส่รถเข็นใหญ่ก็คือเปลืองพื้นที่ก็เลยอ่ะห่อไปทั้งกระสอบประกันก็แพ็คของแบบนี้นะคะ ให้ทุกออเดอร์นะแล้วร้านค้าเราเนี่ยคือสมมติว่าลูกค้าสั่ง
ถ้า
pre-order ใช่ไหมไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะตามของไม่ได้ เพราะว่าระบบเว็บไซต์เราอ่ะมันตามออเดอร์ได้ตลอดทุกคนค่ะ มันมาตรฐานดีมากๆ แล้วเวลาที่ของเข้ามานะคะ อย่างวันนี้เข้าสองกล่องใช่ไหมมีก็ต้องมาเช็ค shipment นะคะ แล้วก็มาเช็คว่าของในกล่องเนี่ยเข้าครบไหมหรือว่าโดนตรวจโดนเจาะโดนอะไรแบบทำอะไรสกปรกหรือเปล่าก็ต้องมานั่งเช็ดนั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่บอกค่ะร้านเรามันร้านเล็กๆอะลูกค้าค่ะแค่มีเว็บไซต์ให้ลูกค้าได้สะดวกช้อปปิ้งเท่านั้นเองนะคะเราเช็คของอะไรเสร็จเรียบร้อยแพ็คของเสร็จเรียบร้อยตอนบ่ายแล้วก็ของไปส่งนะคะ
พอเรา
มันก็จะมีกำหนดเวลาอยู่ว่าส่งตอนไหนให้ลูกค้าได้ของไวที่สุดประมาณนี้จ้าชมเว็บไซต์กดลิงก์ที่
เข้า
bio นะคะ